ด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้มีโอกาสได้มาไหว้ศาลหลักเมืองนะฮะ
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองนะชุดละ70 บาทเข้ามาซื้อกันในศาลหลักเมืองท่านจะได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลให้กับเจ้าพ่อหลักเมืองและเทพรักษ์ทั้งห้าพระองค์ในการได้
ศาลหลักเมืองได้มาไหว้ศาลหลักเมืองวันนี้ก็ จะมา บูชาดอกไม้ไปไหว้นะฮะเครื่องสักการะบูชาศาลหลักเมือง
ช่วยเหลือทหารผ่านศึกซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทหารเพื่อการกุศลที่ศาลหลักเมืองเรานั้นจะได้ร่วมทำบุญไปซึ่งก็มาจากเงินทำบุญที่ประชาชนทุกท่านได้เข้ามาซื้อดอกไม้ธูปเทียนทำบุญกันในศาลหลักเมืองแห่งนี้นั่นเองนะคะ
ก็มารับดอกไม้
ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญประชาชนทุกท่าน
ก็มาเข้าไปไหว้สักการะกันครับ
มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลและสั่งสมพลังบุญกับเจ้าพ่อหลักเมืองและเทพรักษ์ทั้งห้าพระองค์ด้วยการเข้ามาใช้บริการดอกไม้ธูปเทียนกันภายในศาลหลักเมืองนะคะ
ด้านนี้นะฮะนักท่องเที่ยวก็เรียงคิวกันเข้ามา รับดอกไม้ไหว้ดอกไม้ไปสักการะบูชากัน
ชุดละ 70 บาทนะจ๊ะ ซื้อสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองชุดละ70 บาทนะคะมาใช้บริการดอกไม้ธูปเทียนของศาลหลักเมืองกันด้านในท่านจะได้บุญกลับไปหลายเท่าทวีคูณ
นะ มาใช้ บูชาดอกไม้ธูปเทียนศาลหลักเมืองกันข้างในก็บอกว่า
เนื่องจากศาลหลักเมืองนะคะเงินทำบุญที่ประชาชนทุกท่านได้เข้ามาซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันในศาลหลักเมืองแห่งนี้นะคะไปทำบุญต่อให้กับประชาชนทุกท่าน
ท่านจะได้บุญเยอะฮะได้บุญเยอะ เข้ามา ไหว้มาบูชา วันนี้วันที่ 13ก็บอกว่าเป็นวัน
ในการทอดกฐินทอดผ้าป่าบูรณะศาสนสถานโรงเรียนวัดที่ชำรุดทรุดโทรมต่างๆนะคะบริจาคได้เข้ามาซื้อดอกไม้
ขึ้นปีใหม่ของคนไทยหรือเปล่าวันนี้ ครับผม ครับผม
ไปทำ
พอเข้ามาด้านในก็มารดน้ำสรงน้ำพระนะฮะ ตอนนี้ประชาชนทุกคนต่างมาสรงน้ำพระกันครับ ต่อคิวต่อแถวกันเข้ามาสรงน้ำพระกันเยอะแยะเลยนะฮะวันนี้เป็นวันดีครับวันปีใหม่ไทยเขาบอกวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย วันนี้ไม่ได้กลับต่างจังหวัดก็เลย มาไหว้พระไหว้ศาลหลักเมืองอีกรอบนะฮะ ไหว้ศาลหลักเมืองแล้วก็จะเข้าไปไหว้วัดพระแก้วฮะ วันนี้สรงน้ำพระครับ สรงน้ำพระกัน มีทุกปางนะวันจันทร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ครับ สงตามวันเกิดของตัวเองหรือจะสงทั้งหมดครับ แล้วก็มีเสาหลักเมืองให้รดน้ำมนต์ด้วยนะฮะ บริเวณนี้มีเสาหลักเมืองให้รดน้ำมนต์ด้วย ประชาชนเยอะแยะเลยครับต่างเข้ามาด้านใน มาทำบุญกันครับมาไหว้ศาลหลักเมืองกัน แล้วก็เข้าไปไหว้วัดพระแก้วกันครับ ถูกหลัก ตามหลัก ของคนไทยเรา ถ้าอยู่กรุงเทพนะฮะต้องเข้ามาไหว้ศาลหลักเมืองแล้วก็ไหว้วัดพระแก้ว เริ่มต้นแรกก็คือไหว้หอพระพุทธรูปนะฮะ คนเยอะครับวันนี้วันสงกรานต์
มีมาลัยสองพวงถวายได้ค่ะ ได้ค่ะ
มาอีกรอบครับวันนี้วันปีใหม่ไทย ก็มาไหว้พระกัน เริ่มแรกของศาลหลักเมืองก็คือหอพระพุทธรูปนะฮะ
ก็ไหว้องค์หลักเมือง
มาไหว้ที่หอพระพุทธรูป กราบไหว้บูชา ถวายดอกไม้ธูปเทียน แล้วแต่ ตั้งจิตอธิษฐานกันครับตั้งจิตอธิษฐานกัน ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตเรา ตรงนี้เขาบอกว่าให้กราบไหว้เฉพาะดอกบัวนะครับตรงนี้ ให้กราบไหว้เฉพาะดอกบัวเจ้าหน้าที่เขาบอก พวงมาลัยเอาลงไปไหว้ข้างล่างครับบริเวณจุดที่สองครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สองนะฮะจุดที่สอง ศาลาถวายเครื่องสักการะนะฮะจุดนี้ จุดนี้เป็นจุดถวายเครื่องสักการะนะฮะ เข้ามาก็มากล่าวคำบูชาสักการะองค์พระหลักเมืองนะฮะจุดนี้ฮะประชาชนเข้ามากันเยอะแยะเลยนะฮะจุดนี้ บูชาสักการะศาลหลักเมืองครับ บริเวณนี้ไม่ต้องจุดนะฮะธูปเทียนไม่ต้องจุดครับเอามาวางไว้เลยถวายคำกล่าวบูชาสักการะองค์พระหลักเมืองนะฮะบริเวณนี้ ประชาชนก็จะมาวางถวาย บูชากันมาเยอะแยะเลยครับวันนี้ ถือว่าเป็นวันดีนะฮะวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเรา มากราบไหว้มาถวายเครื่องสักการะบูชามาไหว้ศาลหลักเมืองครับมาไหว้ศาลหลักเมือง เยอะแยะเลยนะฮะคนเข้ามาเยอะแยะเลย มากราบไหว้ศาลหลักเมืองกันเยอะแยะเลย ก็ต้องมาปิดทองฮะปิดทองพระพิฆเนศ แล้วก็ปิด ทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในด้านในนะฮะ พระพุทธโสธรจำลอง ฝั่งด้านทางด้านนี้ก็คงเป็นพระสยามเทวาธิราชนะฮะ มาปิดทองมาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองนะฮะ ด้านนี้ เราประชาชนกันเข้ามาเยอะแยะเลยครับมาไหว้พระมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาไหว้พระพุทธโสธรจำลอง วันนี้คนเยอะฮะต้องเรียงคิวกันครับวันนี้คนเยอะมาก บริเวณนี้จะเป็นพระคลังมหาสมบัตินะฮะ มาปิดทองบูชา เราจะได้ร่ำรวยร่ำรวยกันนะฮะบริเวณนี้ เพื่อมีสิ่งที่ดีๆยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา มาปิดทองพระคลังมหาสมบัติกันครับ ปิดทองเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตัวเรา จะได้มีทรัพย์สินเยอะๆมีพระคลังเยอะๆมหาสมบัติเยอะๆครับ แล้วแต่เราจะนึกคิดเอาสิ่งที่ดีๆ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองนะฮะ พระคลังมหาสมบัติ บริเวณนี้ก็พระพุทธโสธรจำลองนะฮะบริเวณนี้ ประชาชนก็มาปิดทองกันเยอะแยะเลย ครับ อธิษฐานเอาสิ่งที่ดีๆแก่ตัวเราปิดทอง เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตัวเราครับปิดทอง สาธุสาธุขอให้มีสิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตเรานี่คือพระพุทธโสธรจำลองนะครับ แล้วก็พอมาด้านนี้ก็คือ พระสยามเทวาธิราชฮะ มากราบไหว้บูชาปิดทองเพื่อให้ท่านคุ้มครองของเราปลอดภัย ขอให้มีชีวิตดีๆเข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ประชาชนคนเข้ามาไหว้มาปิดทองกันเยอะเลยครับ ต่อไปก็จะไปผูก ผ้าศาลหลักเมืองนะฮะ ผูกผ้าศาลหลักเมืองกันครับ เพราะวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเขาบอกวันที่13 เมษายน มาผูกผ้าศาลหลักเมืองกันครับ แล้วก็อธิษฐานสิ่งที่ดีๆกับตัวเรา พอคล้องผ้าเสร็จแล้วก็เราก็จะได้เข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองจริงนะฮะ นี่คือองค์พระหลักเมือง จริงครับตรงบริเวณนี้ สวยงามครับ หลักเมืองที่ยาวๆนะฮะ คือหลักเมือง สมัยสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่1ครับ และต่อมาอันที่สอง มาสร้างสมัยรัชกาลที่4ครับตัวนี้ รัชกาลที่4พระองค์ท่านก็ปรับปรุงหลักเมืองรัชกาลที่1แล้วก็มาสร้าง หลักเมืองรัชกาลที่4ครับ
พระองค์
ครับจุดนี้เป็นจุดที่4นะฮะเทพารักษ์ประจำศาลหลักเมืองแต่มาวันนี้ไม่ให้ขึ้นไปข้างบนนะฮะ
ให้ท่าน
มาวันนี้เขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนเขาให้กราบไหว้อยู่ข้างล่าง เทพารักษ์ประจำศาลหลักเมืองครับ
ขอพรรอไปเลยนะคะระหว่างอยู่ในแถวนะคะ
ดอกไม้ธูปเทียนวางไว้ข้างล่างครับ
พรชัยเลิศพรชัยประเสริฐที่ท่านมีความประสงค์จะขอบารมีเจ้าพ่อหลักเมืองรวมไปถึงห้าพระองค์ได้ช่วยประทาน
พอไหว้เทพารักษ์ประจำศาลหลักเมืองสวดมนต์เรียบร้อยแล้วขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเรียบร้อย
ประทานพรนะคะให้กับทุกท่านได้สมรู้สำเร็จผลสมปรารถนา
ก็จะมาเติมน้ำมันตะเกียงกันครับ
ระหว่างอยู่ในขัดมีแต่ปัญหาอุปสรรค
บริเวณนี้เป็นบริเวณเติมน้ำมันตะเกียงนะฮะเพื่อเสริมชีวิตตัวเอง
แก้ยากแก้ลำบากนะคะ อยากจะขอบารมีเจ้าพ่อหลักเมืองในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะคะเห็นเจ้าหน้าที่ศาลหลักเมืองลาพระแพรที่เสาหลักเมืองจำลองหลักใด
เสริมสิ่งที่ดีให้กับตัวเรา เราก็จะเติมบริเวณวันเกิดของเรา
สามารถที่จะไปช่วยเจ้าหน้าที่ศาลหลักเมืองลาพระแพรได้นะคะ
วันเกิดวันไหนก็เติมวันนั้น
ระหว่างที่ท่านแกะปมผ้าแพรออกก็ให้กับเจ้าพ่อหลักเมืองในครั้งนี้ด้วยนะคะ
หรือว่าจะเติมทุกวันก็ได้
ช่วงนี้ปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะคะมีเข้ามาถาโถมแก้ยากแก้ลำบากยังมองไม่เห็นทางออกยังมองไม่เห็นทางแก้ไข
วันนี้ขอสิ่งที่ดีๆกันเอา ขอสิ่งที่ดีๆกับชีวิตเรา ประจำวันเกิดของเราใครเกิดวันไหนก็ไปเติมวันนั้นหรือว่าเติมทุกวันก็แล้วแต่ฮะ
อยากจะขอบารมีจากเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะให้ช่วยแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆถ้าท่านเห็นเจ้าหน้าที่ศาลหลักเมืองลาพระแพรที่เสาหลักเมืองจำลองหลักใดสามารถเข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่ศาลหลักเมืองลาพระแพรได้นะคะ
วันนี้เยอะแยะเลยฮะวันที่ 13 เมษา
ระหว่างที่ท่านแกะปมผ้าแพรออกให้ท่านอธิษฐานบอกเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะว่าขอให้ปมปัญหาอุปสรรคที่ท่านได้พบเจอในเรื่องนั้นๆนะคะได้คลี่คลายมาลายหายไปดังปมผ้าแพรที่ท่านได้แกะถวาย
วันปีใหม่ไทยเขาบอก คนไทยก็มาเริ่มกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เริ่มปีใหม่ของคนไทยเรา